การใหม่แม่ The Face Men ตอนนี้เขาเปิดตัว mentor ไปแล้วบางส่วนมีแม่เข้าเข้า
ค่ะ
มีรูปเข้าชิงด้วย
ทอบด้วย
ฮะ มีด้วยเหรอ
มีรูปเข้าชิงแต่มี
โอ้ว้าว ดีใจจัง
อ้าว
เหรอ ไม่รู้
เอาแสดงว่าเขายังไม่ได้ทาบทามถูกไหมไม่
ไม่รู้ อาจจะ
แฟนๆเขาลุ้นหรือว่าแม่เก็บเป็นความลับ
ลุ้น ก็เก็บเป็นความลับสิคะ
เออ
แฟนรายการเขาก็เฮแบบว่า เออเห็น
เออ
แม่กลับไปร่วมงานกับพี่เต้เหมือนเดิม
อ๋อค่ะ
เขาจะเฮนี่เขาจะเขาจะดีใจเกอร์ไหมครับสำหรับตัวพี่เกด
ไม่รู้ อันนี้ก็ต้อง ค่ะ รอดูค่ะ
เออ
อันนี้คือยังเป็นแบบบอกไม่ได้หรือว่ารอเซอร์ไพรส์ถึงแบบ
ค่ะ ก็ไม่รู้
มีการติดต่อมาไหมคะจากพี่เต้มีการติดต่อมาไหมคะ
ฮะ ค่ะ ค่ะ
แม่มัน
นี่
มันเอาเอาอึ้งอึ้งอ่ะ
เรามาพูดถึงเรื่อง surgery war ค่ะ
อันนั้นพูดไปแล้วไงแม่
อ๋อเหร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 อไม่มีเรื่องอื่นเลยเหรอ
เออแต่เขาเปิดตัวไปแล้วคนนึงอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็ลุ้นว่าถ้าจะเป็นพี่เกด
ค่ะ ค่ะ ก็ก็ต้องรอดูว่าอีกมีกี่คน มีกี่ทีมอะสามก็ต้องรอดูว่าอีกสองคนคือใคร
ตอน
ใช่
ตอนนี้เป็นพี่แพนเค้กคนหนึ่ง
เปิดตัวแพนพี่แพนเค้กไป
ค่ะ
นึกนึกภาพตัวเองถ้าต้องไปฟาดฟันกับพี่แพนเค้กออกไหม
แล้ว
อืมมีใครบ้างที่เกดไม่กล้าฟาดฟันคะ
อ๋อ
แต่เขาลงแบบเป็นรูปเป็นแบบโปรโมทอะไรเงี้ยมีคงมีแก้มมีอะไรเงี้ยคนก็แบบไปโยง
เอาอย่างนี้เหอะ เกดคิดว่าพอเปิดตัว เมนเทอร์คนแรกแล้วเป็นผู้หญิง
เออ
อีกสองคนก็ต้องเป็นผู้ชายไหมคะ
เอาเหรอ
ใช่ปะเพราะว่ามันคือ thefacemen
ดับฝันเลยเหรอแม่
ใช่ปะ
<laughs> โอเคจบ
มันคือ thefacemen ไง อีกสองคนก็ต้องเป็นผู้ชายอันนี้ก็ไม่รู
อ่ะมันอาจจะมีคู่กันก็ได้แม่ มาเพ้ราะ
อันนี้ก็ไม่รู้
คิดว่า
ใช่ เอ๊ะ หรือ Master Mentor อันนี้ก็ไม่รู้ใช่
อ่า
ก็ต้องรอดูคุณเต้ว่าค่อยๆเปิดตัว
แต่ในมุมแม่ก็ยินดีถ้าเกิดเขามาทาบทามจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขาชวน
เราก็ไม่เคยปฏิเสธค่ะ
รอเขานะแม่เนาะ
แล้วเดอะเทคปฏิเสธไหมคะ
ค่ะ ฮะ
The Take
ก็ต้องรอดูค่ะ
ไม่มีหลายการเหมือนกันเนาะ
ก็ค่ะ
เขาบอกแม่จะไปซีซั่นสาม
ใครไป ไหน
The Take
เหรอวิคนเหรอซีซั่นสองยังไม่จบเลยจะซีซั่นสามกันแล้วเหรอ
เขา
โอ้เก่งเวอร์
เขาเรียกเขาหาสปอนแล้วไง
เก่ง
เหรอเก่งมากค่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันเนาะ
จริงๆ
มาลุ้นกันดีกว่าไม่อยากจะ spoil อะไรใช่
จริงๆอย่างรายการออนออนออนไลน์ที่เป็น
ลองลองให้เขา
The Take อย่างเงี้ยถ้าเขาติดต่อพี่เกดไปจริงๆคือมันมัน
คือ The Take เนี่ยก็เคยไปซีซั่นหนึ่งมาแล้ว แล้วก็ตอนรอบออดิชั่นก็ไปมาแล้วค่ะ ใช่ก็ใครชวนก็ก็ถ้าว่างก็ก็ไปค่ะ ใช่ก็สนุกสนานอยู่แล้วแหละ เราก็ชอบรายการเรียลิตี้อยู่แล้วแหละ
เหมือนมีคนมีคนบอกว่า
ใช่
The Take ทำดังกว่า The Face แม่ในฐานะ mentor ที่เคยทำ The Face มาก่อนแม่มองยังไงบ้าง
เราต้องดูก่อนนะว่า เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีรายการไหนที่เหมือน The Face หรอก นะคะ เพราะแน่นอนการเปรียบเทียบ Take Hormone กับ The Face เนี่ยก็มันคนละแบบคนละสไตล์ เพราะว่าการวิธีการ เมนเทอร์ ที่จะมาเขาเรียกอะไรมา fighting กันน่ะ เราไม่ได้ใช้คำหยาบคายแบบเหมือน Take ค่ะ ใช่ เพราะว่ารายการ The Face เนี่ยมีเด็กๆดูเยอะ เพราะฉะนั้นการที่จะรุนแรงขนาดนั้นเนี่ยมันก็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 ต้องระวังนิดนึง แล้วก็เอ่อของ The Take เนี่ยก็ทางออนไลน์ใช่ไหมคะสำหรับทีวีมันก็จะต้อง soft ลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ เพราะฉะนั้นต้องดูนะการ fighting การอะไรเนี่ยให้ทุกคนอ่ะอย่าซีเรียสเกินนะคะ มันคือรายการดูแล้วก็ให้สนุก อย่าเครียด อย่าแบบว่า อุ๊ย ค่ะ
อย่างซีซั่นแรกตอนที่แม่ไปแบบ มีแบบโดนเด็กด่าอะไรบ้างไหมครับเพราะว่าซีซั่นนี้ป้าตือเข้าไปก็โดนถอนงอกกัน
ก็ไม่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 ได้โดนค่ะ ไม่ได้โดนใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าแม่จะไปซีซั่นสามแม่ก็ยินดีใช่ไหมครับ
อ๋อยินดีอยู่แล้วค่ะใช่
อาถาม
จะไปเล่นเกมให้เด็กมันดูค่ะ
พี่เกดค่ะขออัปเดตอาการป่วยป้าตือ ได้มีการพูดคุยกันไหมครับ
ก็ก็มีส่งข้อความไปหาป้าว่าป้าป้ายังไม่ได้ส่งเงิน
อ๋อ
ค่าน้องสกายมาแล้วนะ เพราะว่าใช่ทุกเดือนป้าก็ต้องส่งมาใช่ไหมแล้วก็ป้าบอกว่าอ้าฮ่าฮ่าอยู่โรงพยาบาลบอกอ้าวเป็นอะไรอีกแล้ว ป้าบอกว่าอาหารเป็นพิษก็บอกอ่าไปกินจิ้นทอดตืออีกเหรออะไรอย่างเงี้ยกินของตัวเองแล้วก็ท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็หัวเราะแต่ก็ก็ก็ไม่เป็นไรแล้วนี่ใช่ไหมคะ
อ้าวกินของตัวเอง เออ
หายดีแล้วครับ
ค่ะค่ะ
ใช่ เป็นยังไงบ้างเป็นห่วงเพราะว่าป้าเขาไม่บอกไม่บอกใครว่าเขาป่วย
เป็นห่วงสิคะเพราะป้าก็ต้องส่งเงินให้สกายตลอดเวลาทุกเดือน
แล้ว คิดว่าเห็น พอลูกๆเขาบอกว่าเห็นป้าตือแบบแข็งแรงแข็งแรงอยู่ดีก็มาป่วยอะไรอย่างนี้อันนี้คือ
ก็นั่นแหละใครจะไปกินจิ้นทอดตือก็ระวัง
เรื่องเงิน
มีคุยกับป้าตือไหมให้ตั้งโอนอัตโนมัติ
เออ ป้าทำไม่เป็น ป้าขนาด save คิว อาร์ code เกดยัง save ไม่เป็นเลย
เออ
ค่ะ
แล้วแล้วพี่เกดมีแบบเตือนเรื่องสุขภาพอะไรป้าตือบ้างไหม
ก็บอกบอกป้าระวังนะ ดูแลตัวเองหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย อย่าแบบถามว่าป้าไปทานอะไรป้าก็บอกไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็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 เป็นห่วงเพราะว่าปกติแล้วป้าจะไม่ค่อยเข้าโรงพยาบาลใช่ค่ะ
แล้วปกติเท่าที่พี่เกดเคยสัมผัสแกเป็นคนระวังเรื่องการกินหรือเรื่องอะไรอย่างงี้บ้างไหม
การใช้ชีวิต
ในใช้ชีวิต
คือป้าจะไม่ค่อยกินสักเท่าไร เวลาออกมาทำงานเนี่ย ป้าจะแบบว่าชอบทานที่บ้าน ก่อนนอน อะไรดึกๆอะค่ะ ช่วงกลางวันป้าก็จะแบบดื่มแต่กาแฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็เลยนานๆทีจะเห็นป้าทาน หรือไม่ก็เวลาสกายมาเมืองไทยก็จะไปทานจะไปไปทานข้าวกันใช่ก็จะเห็นป้าทานอะไรอย่างเงี้ยแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วไม่ค่อยเห็นป้าทานอะไรเท่าเท่าไรอะค่ะป้าจะเป็นคนที่ระวัง
ไปทานร้านเขา แล้ว ครับ แล้วพี่เกดเป็นหนึ่งในคนไทยที่ตกใจเรื่องที่เขาโดนกุข่าวว่าตายไหมครับ
เออเพราะเพราะป้าตือนี่
ฮะ
รู้ไหม
ก็โดนกุข่าวแบบ
เพราะว่าเพื่อนๆเขาอ่ะเป็นห่วงเป็นเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า
ป้าตือเสียชีวิตนู่นนั่น
อุ้ยป้าอยู่อีกนานไม่ตายง่ายๆเร็วๆนี้หรอก
ไม่เพราะ เพราะป้าเขาเข้า ไอ ซี ยูไงคนก็กุ
อย่ามั่นใจไป
เข้าไอ
ข่าวว่าเขาตาย
ซี ยูขนาดนั้น อ๋อใช่ป้าเข้า ไอ ซียู
ใช
อย่
ฮะ
่
ามั่นใจไปว่าอยู่นาน
อะไรนะ อยู่นาน โอ้โห เชื่อเหอะ
ใช่ พี่ลูกเกด
เราอะไปก่อนป้าแน่นอน
ไม่น่าตายง่ายๆหรอกก่อนตายต้องทุรนทุรายก่อน
จอเหรอ ป้าได้ยินเปล่าอีมะตูมพูดนะเออค่ะ
เออตกใจไหมครับที่เขาโดนเพจปลอม
ค่ะ
เออ
ไม่อะไม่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 ตกใจนี่ยังไม่รู้เลย
กุข่าว
แต่ว่าคิดว่าถ้ามีอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยอืมต้องรู้อยู่แล้วแหละใช่มันต้องเซนส์ใช่ใช่
อืมป้าตือ
แม่อยากบอกอะไรกับคนที่แบบกุข่าวอะไรแบบ
คือไอ้พวกที่ทำแบบนี้ไหม
เอ่อพวก fake news ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม่เคยโดนไหม
อย่าง
บ่อย
อย่าง
อย่าโดนดีกว่าเนอะแม่เนอะ
อย่างอย่าอย่าโดนไม่ไม่คือ ว่างมากกันเนาะ
เออ
เออพวกที่ชอบแบบว่าสร้าง fake news หรือทำให้ชีวิตคนอื่นเขาลำบากอะไรอย่างเงี้ยก็มีลูกๆที่แบบว่าไปอยู่ใน take ฮอร์โมนแล้วก็คือแบบพอทำได้ดี หรือว่ามีดูมีแววว่าจะชนะแล้วก็ anti รวมตัวกันไปทำไป report อะไรใน TikTok ทำให้โดนปิดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ทุกคนมาเพื่อทำมาหากินเพื่อทำงานอะไรอย่างเงี้ยทำไมจะต้องมาทำมาแกล้งกันอ่ะมันคือมันไร้สาระมากเลยอ่ะคือแบบเออพวกเธอว่างมากอะไรเงี้ยคือแบบรู้สึกไม่ดีอ่ะรู้สึกว่า ทำเพื่ออะไรอ่ะ you know แบบทุกคนเขาก็ตั้งใจทำงานตั้งใจ อะไรอย่างเงี้ยพอโดนแบบนี้มันก็รู้สึกว่า อืมทำเพื่ออะไรอ่ะมันเออค่ะรู้สึกสงสารคนที่ทำแบบนี้อะ
อืม